สวัสดีครับเพื่อนๆ กดติดตามช่องนี้กันได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆกดติดตามแล้วก็ไปกดที่ช่องจะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอแล้วลูดดูคลิปเหรียญต่างๆ สองร้อย กว่าคลิปได้เลยนะครับ ช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าเหรียญหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊ก และช่องนี้ครับเพื่อนๆ เราจะเน้นเนื้อเนื้อไม่เน้นน้ำ เพราะว่าคลิปผมจะไม่ค่อยเกิน สอง นาทีหรอกครับ เราจะให้ทุกท่านเนี่ยตื่นเช้ามาดูคลิปหนึ่งสองนาที กลางวันกินข้าว สอง นาที ทำงานแอบเข้าห้องน้ำดู สอง นาที ตอนเย็นกลับบ้านก่อนซื้อกับข้าว สอง นาที ก่อนนอน สอง นาที ก็วันละ ห้า คลิปแล้วนะ ถ้าดูทีละ สอง คลิปก็ได้วันละ สิบ คลิป ก็เท่ากับที่ผมที่ผมโหลด YouTube อะวันละ สิบ ยี่สิบ คลิปอะก็ก็ดูครบแล้วนะ ถูกไหมอ่ะทีนี้ครับเพื่อนๆ ผมจะให้เวลา สาม วิ ให้เพื่อนๆ สาม วินาทีกดหยุดดูเองนานเท่าไหร่ก็ได้ หรือแคปหน้าจอก็ได้ เริ่ม หนึ่ง วิ สอง วิ สาม วิ กดหยุดดูเองนานเท่าไหร่ก็ได้ หรือแคปหน้าจอก็ได้ เพราะอะไรครับ ป้องกันเวลาใน YouTube มันนานเกิน อ่ะ หนึ่ง สอง สาม กดหยุดดูเอง หรือแคปหน้าจอ เอาไปขยายภาพดูเองนานเท่าไหร่ก็ได้ หนึ่ง สอง สาม กดหยุดดูเอง หนึ่ง สอง สาม กดหยุดดูเอง หนึ่ง สอง สาม กดหยุดดูเอง หมดละครับ ทีนี้ผมจะเอาใจแฟนคลับ YouTube ช่องผม หนึ่ง สอง สาม กดหยุดดูเอง อ่า ต่อมาขยายครับ หนึ่ง วิ สอง วิ สาม วิ กดหยุดดูเอง หนึ่ง วิ สอง วิ สาม วิ กดหยุดดูเอง หนึ่ง สอง สาม กดหยุด จะดูเองนานเท่าไหร่ก็ได้นะ มา หนึ่ง สอง สาม กดหยุด เลื่อน หนึ่ง สอง สาม กดหยุด เลื่อน หนึ่ง สอง สาม กดหยุด แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม กดหยุด หนึ่ง สอง สาม กดหยุด ชัดยิ่งกว่ากล้องจุลทรรศน์นะครับ หนึ่ง สอง สาม กดหยุด แบงค์สิบมีเป็นปึกๆ ไม่ต้องกลัวหมดนะเพื่อนๆ ว้าว หาง่ายครับ ไม่ต้องกลัวหมดนะจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม กดหยุดดูเอง มา แฟน YouTube ดูไปพร้อมๆผม หนึ่ง สอง สาม กดหยุด ไม่ต้องกลัวว่าธนบัตรสิบบาทจะหมดจากประเทศไทยนะครับ หนึ่ง สอง สาม กดหยุด มีเป็นกองๆ อ่ะ ราคาเท่าไหร่ นี่ครับ ราคา สามหมื่นหนึ่งพัน ชุดนี้ โอเคนะครับ อ่ะ ช่องนี้ชมเหรียญฟรีจากทั่วโลกไม่มีกั๊ก ไม่เกิน สาม นาทีประหยัดเวลาท่านแน่นอน ไปแล้วครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย